สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox Kriss Vector นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 2 SDP นะครับ ใช้กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ลำกล้อง 5.5 นิ้ว SDP จะมี 2 รุ่นตามแคตตาล็อกก็คือ SDP จะเป็นตัวปิดห่วงสลิง แล้วก็ SDP SB ก็คือจะเป็น Arm Brace หรือว่า Stabilizer ของ SB Tactical ครับ ในกล่องก็จะมีน้อง Kriss แล้วก็แมกกาซีนให้มาในตัวปืนกระบอกแม็กหนึ่งแล้วก็เป็น2แม็กครับ แต่ว่าผมซื้อของ Glock 17 Gen 5 มาเพิ่มตัวหนึ่ง ก็จะมีคู่มือตัวล็อกกุญแจ สติกเกอร์ ผ้าเช็ด ไอ้แส้ทำความสะอาดลำกล้องนะครับ นี่ก็ที่บอกว่าจะเป็น SDP S SDP SB แล้วก็เป็นพวก SBR แล้วก็ carbine ความแตกต่างมันก็จะถ้าเป็น carbine เนี่ยมันจะเป็นลำกล้องครับ แต่ว่าถ้าเป็น SBR เนี่ยความแตกต่างก็คือพานท้ายเลย ก็คือข้อกฎหมายของอเมริกาบางรัฐเนี่ยมันจะต้องมีใบอนุญาต เกี่ยวกับเรื่องพานท้าย ก็คือ stabilizer เนี่ยห้ามเอามายันกับร่องไหล่ ใช้ได้แค่แปะแก้มหรือว่า armrest คล้องมือ ก่อนที่จะดูปืนกันนะครับ ก็จะมาเคลียร์ปืนกันก่อน แมกกาซีนปลดไปแล้ว มี safe อยู่ ค้างโบว์ก่อนนะครับ มันค้างอยู่แล้วมั้งไม่มีลูกในลำกล้อง ปลด safe นะครับ อ๋อผมลืมคืนโบว์ปืนก็เคลียร์แล้วก็ safe นะครับ เดี๋ยวขอเอากล่องหลบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าปืนที่ผมมีไว้นานแล้ว อุปกรณ์ก็ซื้อท้ายมาเตรียมไว้ครับ เป็น ท้ายพับ อะแดปเตอร์ folding stock จริงๆมันใส่ของ M4 AR อะไรพวกนี้ได้ครับ แต่ว่าเนี้ยมันทำมาสำหรับ Kriss โดยเฉพาะเลย ก็คือของ Kriss มันเอง ก็คือมันจะไม่ได้เป็นเกลียว มันจะเป็นน็อตสำหรับไขเข้าไปในตัวนี้ครับ อันนี้ก็เอามาจาก CMMG AR9 Banshee เป็น sba3 ของ SB Tactical แต่ตรา CMG อันนี้เรามาลองใช้ดูครับ เพราะว่าอันนี้ของ Airsoft เลยครับ เป็น Marui Vertical Grip จะลองมาใส่ดูว่าใส่หรือไม่ใส่ น่าจะดีกว่า แล้วค่อยซื้อของปืนจริง ดูตัวปืนนะครับ เผื่อยังไงขอเกริ่นนำสำหรับเผื่อใครเปิดมาดูแล้วยังไม่รู้จักปืนรุ่นนี้นะครับ ก็คือ Kriss เนี่ยเป็นปืนบริษัทที่ประเทศอเมริกา แล้วก็รุ่นที่เรา ก็คือมีสองรุ่นที่เราจะค่อนข้างรู้จักกันก็คือ Kriss เป็นรุ่น Vector แล้วก็อีกอันก็ DMK 22 ที่เข้ามาในบ้านเรานะครับ ปืนก็จะเป็นโพลิเมอร์กับอลลอย ศูนย์เป็น flip ของ Kriss บางตัวก็จะเป็น Magpul ตัวนั้นก็คือจะเป็นแบบแพงกว่า แต่ว่าผมชอบอันนี้นะ เพราะว่ามันเล็กดี ถ้าเทียบความหนา หน้าตามันก็จะออกไปทางล้ำๆอะครับ มี5สี ดำ สีเทา สีขาว สีเขียว แล้วก็ Flat Dark Earth สีขาวเนี่ย มันเข้ากับ Stormtrooper ใน Star Wars มาก เดะเลย หน้าตามันด้วย ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นปืนที่สวยมากเลยครับ มันออกไปทางแบบดูเซ็กซี่ครับ ไม่ต้อง แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลย ก็คือมันจะมีรุ่นที่ใช้ทั้ง 22 9 มม 10 มม แล้วก็ .45 ACP ราง Picatinny มาให้แบบเต็มตัวปืนนะครับ ด้านบน ด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้ติดเพิ่ม ประเทศไทยขายอันละ 1,500 ข้างละ 1,500 เราจะไม่พูดเรื่องราคากันนะครับ ข้อดีของน้อง Kriss เนี่ยไม่ได้มีแต่ความสวยอย่างเดียวนะครับ เป็น ปืนที่มีแนวคิดในการออกแบบกลไกแตกต่างจากปืนรุ่นอื่น ตามชื่อรุ่นมาเลยครับ Kriss รุ่น Vector เนี่ย ก็คือ Vector เนี่ยมันเป็นเส้นสมมุติ ในเรื่องของการแตกแรง ฟิสิกส์ ปกติปืนมีแรง recoil ใช่ไหมครับ หรือว่าแรงถีบ เป็น ทิศทางตรงกันข้ามกับ แนวกระสุน มาจากกฎข้อ 3 ของนิวตันก็คือ action เวลาระเบิด นั่นแหละครับ ของ action เท่ากับ reaction แต่ปืนจะออกอาการยังไงก็ขึ้นอยู่กับ จุดหมุนหรือการจับด้วย ยกตัวอย่างปืนสั้นนะครับ มันจะปืนสั้นเนี่ยโดยมากมันจะเป็น เขาเรียก high bore axis ก็คือมัน ลำกล้องเนี่ยอยู่สูงกว่า แกนลำกล้องแกนแนวกระสุนเนี่ยมันอยู่สูงกว่า การ grip ยกตัวอย่างก็คือประมาณสมมุติว่า นี่เป็นปืนสั้น สมมติเรายิงออกไปมันก็จะมี แรงถอยตรงข้ามกับ ทิศที่กระสุนออกไปใช่ไหมครับสมมุติว่ายิงไปผมสมมุติผมจะตบจากด้านนี้นะ มันก็จะถอยหลัง แต่เนื่องจากเราจับอยู่อย่างเงี้ยจุดหมุนมันอยู่ต่ำกว่าแนวมันก็จะกลายเป็น เขาเรียกอะไรอะถีบขึ้นสูง อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง Kriss เนี่ยมันมี2จุดด้วยกันใหญ่ๆที่ทำให้ เราควบคุมปืนในขณะที่ยิงต่อเนื่องได้ดี ก็คือระบบของมันเลยที่เขาเรียกว่า superV มันก็จะเป็นปกติปืนเนี่ยมันจะเป็นสมมติเป็น direct blowback ก็คือมันจะถอยตรงๆเลย เหมือนปืนสั้นเนี่ยเห็นง่ายๆสุดก็คือปืนสั้น ที่ไม่ใช่ลูกโม่ครับมันก็จะสไลด์มันก็จะถอย แต่ว่า Kriss เนี่ยเขาทำสไลด์เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่ก็คือเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเพราะว่า ก่อนจะได้ปืนก็ ศึกษาจากอินเทอร์เน็ต มาพอสมควร ก็คือคร่าวๆคือมันจะถอยหลังครับ แต่ ถอยแล้วก็ลงไปข้างล่างด้วย อันนี้เดี๋ยวคงต้องเก็บกลับไปครับ เพราะว่า มันจะใส่ยากเวลา เนี่ยครับ ระบบมันก็จะเป็นประมาณว่า อันนี้เป็นโบลต์ ไม่อยากจับนะครับ เปื้อนน้ำมัน ก็คือ ตัว 45 เนี่ย เท่าที่ผมดูมาเนี่ย มันมีจุดต่าง รูปทรงเหมือนกัน ใช้ upper ร่วมกันได้ lower เนี่ย ไม่เหมือน แต่เนื้อข้าง คือโครงสร้างเนี่ยอาจจะคล้ายกันครับ แต่ว่าที่เห็น ก็คือตัวเนี้ยไม่เหมือน 45 จะมีความหนาเพิ่มขึ้นมา แต่นอกนั้นก็คล้ายกัน ก็คือเนี่ยครับมันจะถอย เดี๋ยวผมใส่เข้าไปอีกที ปรากฏว่าใส่ไม่ได้แล้วจ้า นี่ครับ ถอย นี่ อันนี้มันไม่ได้ถอยมานะครับ คือสปริงก็จะ คือมันอยู่ที่เดิมเลยแหละ แล้วมันก็จะโบลต์มันก็จะถอยมาเป็นแบบลักษณะ เนี่ยแหละครับ มาข้างหลังแล้วข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปเก็บ ประมาณนี้ เก็บก่อน มันเป็นปืนที่ ระบบค่อนข้างทำให้เราควบคุมปืนได้ง่าย ก็คือคิดมาแล้ว แล้วก็คือจะมี2จุด ก็คือจุดหนึ่งก็คือเรื่องของโบลต์เรื่องของ การ ไอเนี่ยครับ แตกแรงของ แรงรีคอยไปจุดหนึ่งละ แล้วก็เกี่ยวกับตำแหน่งไกอีก ก็คือเนี่ย อันนี้คือลำกล้อง เป็น low bore แกน low bore axis เนี่ยครับ แกนอยู่ต่ำกว่า หรือเท่ากันแหละ มันก็จะทำให้ แรงถีบ กระจายไป ด้านล่างมากกว่าด้านหลังด้วยซ้ำ ไม่ได้ไปด้านล่างนะครับ หมายความว่ามากกว่า ตอนยิงก็จะแบบ อยู่ในลักษณะเนี้ยนิ่งๆ ประมาณนี้ แต่ว่า superV เนี่ย ถ้าเป็น .22 โมเดลเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น 22 เนี่ยจะเป็น Direct Blowback คือจะไม่มีระบบ superV ครับผม เดี๋ยวเรา จะมาใส่ท้ายให้มันให้น้อง Kriss กันนะครับ ก็คือ ขออธิบายเพิ่มเติม คือตอนนี้ผมมี Glock 19 แต่ว่าถ้าให้เลือกใหม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็คงเป็น เลือกเป็น Glock 45 เพราะแบบ มันเป็น full grip แล้วก็ใช้ magazine ร่วมกันได้เลย ก็คือถ้าผมไปซื้อ 45 มาตั้งแต่แรกเนี่ย ผมอาจจะได้ magazine 5 อัน ใช้ร่วมกันได้หมดเลย แล้วก็แบบไม่ magazine ไม่โผล่ก็คือตอนนี้ถ้าใช้ 19 เอาของ 19 ที่เป็น 15 นัดมาใส่ Kriss ไม่ได้ แล้วถึงเอา magazine Kriss ที่เป็น 17 ไปใส่ 19 มันก็จะโผล่มันก็ไม่สวย แล้วก็แบบเกี่ยวกับเรื่องการจับมันก็อาจจะเต็มกว่า แต่เท่าที่ไปลองก็คือมันไม่มีเหตุผล ไม่มีนัยยะอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็คือ จริงๆมันเหลือที่ด้วยซ้ำผมอาจจะไม่ได้มือใหญ่มาก ไม่ได้มือใหญ่ บางคนอาจจะมือใหญ่อาจจะพอดี แต่ว่าชอบในเรื่องของ magazine Kriss SDP ก็จะง่ายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์อะไรอ่ะ เบอร์สักอย่างครับ แล้วก็ ขันออกมา 2 อัน อันนี้ งมกันเห็นๆเลยนะครับ ถ้ามีผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ โอเค นี่นะครับ สังเกตดูว่าถ้ามันเป็น คือให้ท้ายของ สามารถใส่ท้ายของ M4 ได้ครับ เป็น ไอ แกน buffer ที่มัน คือมันเป็นเกลียวเหมือนให้มาเลย แต่ว่ามันไม่มี buffer มันไม่มีไอสปริง buffer ไม่มีลูก buffer เพราะว่ามัน การกลไก ไอ อยู่ตรงนี้ครับ ไอระบบมันอะมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้ ก็คือแทบจะไม่ได้รับแรง อะไรเลย อันนี้ที่บอกว่ามันไม่มีเกลียว ก็จะเป็น เกลี้ยงๆใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวขันน็อต แล้วก็ขันน็อตด้านล่าง ติดกันไป อะไรประมาณนี้ครับ นี่ผมดูมาแล้ว เป็นน็อต ใส่เข้าไปตรงๆ พับได้2ทางนะครับ แต่ว่า ถ้า พับอีกทางหนึ่งปุ่มกดก็จะอยู่ด้านล่าง ก็คือเอาพับแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็จะขันน็อตเข้าไปนะฮะ อันนี้น่าจะต้องใช้อัน นี้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขยับก่อน ให้มันตรง กลางมากที่สุด จริงๆแล้วเท่าที่ดูคลิปมาเนี่ยครับ มันก็จะ ให้ใส่ อะไรอะน้ำยากันคลาย ด้วยที่เป็นเบอร์มีเดียมอะครับ ที่แบบสามารถใช้เครื่องมือถอดที่ไม่ได้แบบสีแดงติดตายไปเลย แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้รับแรงอะไรมากครับ ก็คือ ถ้ามีโอกาสอาจจะใช้ครับ แต่ว่านี่ใส่ติดไปก่อน เดี๋ยวนะครับ ขยับ ให้มันน่าจะตรงกลางมากที่สุด ประมาณนี้ ก็ ขันเข้าไป ประมาณหนึ่ง พอตึงๆ ลึกจัง ทำไมมันลึก ผมว่ามันลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เริ่มแน่นแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอจุดสิ้นสุดของมันเลย ไม่แม้กระทั่ง ฝืด <laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาดูต่อ ตอนนี้ขันตัวใหญ่ก่อน โอเค นี่นะครับ พอตึง เดี๋ยวเรามาติดตั้งพานท้ายกัน ใส่นี่ไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยวไปขึ้นแม่แรง เอ้ยไม่ใช่แม่แรง ตัวจับ อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ ไม่จับก็ได้ แน่น เรียบร้อย Kriss SDP SB แต่มันเป็นคนละ SB ครับ SB อันนั้นมันจะเป็นเหมือน stabilizer ที่มันจะหมุนได้ แกนไม่ได้สามารถล็อกในด้านแนวเนี้ย เรียบร้อย สวยงาม จะหาโอกาสไปลองยิงดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ